นี้สามสิบแปดแล้วจริงๆครับ
สามสิบแปด
โอ้สามสิบแปดนะ
นี่ครับคณะกรรมผู้ตัดสินนะครับในคู่นี้นะครับคุณธีรพันธ์เสนสอนนะครับผู้ช่วยผู้ตัดสินครับคุณกิตสุขสำราญครับสามสิบแปดสำหรับพี่วัดแต่ว่าดูแลสภาพร่างกายดี
หมดเวลาวอร์มครับ
ดีมากๆเลยครับผม
มากคือผมต้องบอกว่าอาทิตย์นี้พี่วัด
นักกีฬาเส้นหลังครับ
มาเต็มอ่ะ
มาเต็มครับมาเต็ม
เกินร้อยครับ ส่วนกะลาเมื่อเช้าก็ฟอร์มดีเหลือเกินครับ
ครับผมเรามาชมเกมการแข่งขันครับที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับ นี่คือคู่ที่สองนะครับในรอบรองชนะเลิศนะครับ
ครับ
สตรีตะกร้อครับซุปเปอร์แมตช์ by ไทย พี บี เอส
ต่อไปเป็นการแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อครับ ระหว่างทีมคัมพีแอร์พบป่าโต้ง
เอาละครับ
คัมพีแอร์ส่งลงสนาม
เป็นทางคัมพีแอร์นะครับได้ส่งลูกก่อนนะครับยี่สิบเอ็ดแต้มเหมือนกันนะครับ
พร้อมครับ
ครับแต้มแรกจะเป็นของใครครับแรลลี่พอยต์ครับ
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ต่อศูนย์ครับ กะลาครับเสิร์ฟยอดนะครับทักทายก่อนครับลูกแรกครับแต่ว่าวัดซันแบ็กขึ้นมาครับโอ้โหใส่หนักเลยครับจังหวะขึ้นซันแบ็กหน้าเน็ต
ป่าโต้งได้แต้ม
ใส่หนักจัดเต็มตั้งแต่ลูกแรกเลยครับสำหรับพี่วัตซันแบ็คครับ
เหมือนรอบแปดทีมเลยนะ
ใช่ครับมาลูกแรกนี่ได้ว้าวก่อนเลยครับเราดูครับ จังหวะสอดตัวแล้วเตะลูกนี้ครับ เดี๋ยวมาดูจังหวะการออกเกมเสิร์ฟของพี่วัตซันแบ็คบ้างครับ
หนึ่งศูนย์
หนึ่งต่อศูนย์ เสิร์ฟหน้าขวามา โอ้แก้ไขครับ
โอ้โหลูกนี้ แก้ไขดีมากครับ
คัมพีแอร์ได้แต้ม
โอ้โหนี่ลูกหยอดเนียนอย่างนี้ต้องเรียนมาแน่นอนครับในจังหวะการฝึกซ้อมของเจ้ากะลาครับเอ้สุดเหลือเกินครับ
น้ำหนักดีมากครับ
เอาละครับ
หนึ่งเท่า
เสมอกันอยู่ครับ จังหวะก็เสิร์ฟไปครับยังเก็บไว้ได้ครับหน้าเน็ตลูกนี้ วัดซันแบ็กครับ
อ้าวเหยียบมาเหยียบกลับครับพี่วัดครับ
ป่าโต้งได้แต้ม
มีลูกเหยียบเช่นเดียวกันนะครับนอกจากลูกซันแบ็กนะครับสำหรับเจ้าวัด
ด้วยประสบการณ์นะครับในการเล่นในวงการตะกร้อนะครับ และก็การรักษาสภาพร่างกายที่ดีนะทำให้พี่วัตซันแบ็กเองเนี่ย
สอง หนึ่ง
ลากตะกร้อเข้าหน้าเน็ตนี่แทบไม่มีพลาดเลยนะครับ สองต่อหนึ่งโอ้
ติดเน็ตไป
หัวเน็ตครับ
คัม
เองครับ
พี่ลูกนี้
พีแอร์ได้แต้ม
ครับโอ้พลาดนะครับลูกเสิร์ฟของทางด้านวัชรินทร์เคนอนันต์ครับ เป็นคะแนนครับของทางด้าน
สองเท่า
คัมพีแอร์ครับ แต้มเสมอกันอยู่ครับที่สองต่อสองครับ จองตาเลครับชื่อจริงนามสกุลจริงของกาลาครับเอ้าลูกนี้เล่นยากแล้วแต่ว่าโอ้โหยังได้ครับ
ป่าโต้งได้แต้ม
แก้ไขสถานการณ์ดีครับสำหรับเจ้าวัดครับ
จังหวะลูกนี้ทางฝั่งของกาลาพยายามจะบอกว่า อ้อมหรือเปล่าครับลูกเมื่อสักครู่
สามสอง
สามต่อสองครับ เกมเสิร์ฟของพี่วัตซันแบ็ก แล้วเสิร์ฟ วางมาที่หน้าขวา ยกขึ้นมาลูกนี้เอาเลยครับติดเกี่ยวแล้วครับมีโอกาสครับ แล้วกระโดดเตะซันแบ็กครับ โอ้โห
ป่าโต้งได้แต้ม
นอกจากจะมีความเหนียวแล้วยังมีความหนักด้วยครับพี่วัด
ครับ
ใช่ครับก็ถือว่าสภาพร่างกายครับต้องดีจริงครับจังหวะขึ้นซันแบ็กครับในแต่ละลูกครับเทคตัวเองได้สูงมากทีเดียว
สี่สอง
นำอยู่สองแต้มครับสี่ต่อสองครับสำหรับวัดซันแบ็คครับเปิดหัวนะครับกะลาเบียนมาหน้าเด็ดลูกเหยียบลูกนี้ครับ
นี่ครับเลือกเลยครับ
คัมพีแอร์ได้แต้ม
โอ้โหสวยงามเช่นเดียวกันครับสำหรับทีมคาพีแอร์ครับกาลาเบียนมาครับ
เป็นจังหวะเหยียบที่ไม่มีรองเท้าที่หนักหน่วงมากๆเลยนะลูกนี้นะครับ
ใช่ครับ
ยืนแล้วก็เหยียบลงเฉยๆตรงหน้าเลยนะครับ แต่ว่าความคมของลูกเหยียบนี่ถือว่าดีมากๆเลยครับลูกเมื่อสักครู่นี้
สามสี่
สามต่อสี่ครับตามอยู่หนึ่งแต้ม เสิร์ฟกระแทกมาที่หน้าขวาพี่วัดโอ้มีอาการให้เห็นครับพี่วัดซันแบ็ก
เปิดแตกไปเองครับ
คัมพีแอร์ได้แต้ม
เอาละครับมาพลาดต้องบอกว่าถ้าพลาดนี่คือเสียแต้มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกเสิร์ฟลูกรับหรือว่าเกมบุกนะครับ
ดูจังหวะ speed ลูกเสิร์ฟของกะลานะครับ
ครับ
speed ลูกเสิร์ฟดีมากครับ
สี่เท่า
เขา
ความเร็ว
โอ้
เสิร์ฟดีจริงนะ
ไล่ตีเสมอได้แล้วครับเอาละครับลูกเสิร์ฟไปยังเปิดได้ครับโอ้โหแต่ว่ารับค่อนข้างที่จะเซนิดนึงแต่ว่ายังได้อยู่แหมว่าไงครับ
ป่าโต้งได้แต้ม
ป่าโต้งได้แต้มอยู่ครับ
ดีครับ
ก็ยังเลือกเจาะไปที่หน้าขวาเหมือนเดิมนะลูกที่ได้แต้มลูกก่อนหน้านี้นะครับแต่ลูกนี้พี่วัดซันแบ็กเองไม่มี ข้อผิดพลาดให้เห็นนะครับ
ครับ
เดี๋ยวมาดูเกมเสิร์ฟของพี่วัดบ้างครับ
ห้าสี่
ว่าจะเลือกกดดันไปที่ตรงไหนครับ วางซ้ายสุดครับเปิดหนึ่งลากเข้ามาถือว่าไกลโอ
โอ้โหเหยียบ้แรงไปหน่อยครับ
ป่าโต้งได้แต้ม
เนี่ยครับคือลูกเหยียบมันต้องถึงหน้าเน็ตมันถึงจะใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพครับแต่
ครับ
อ่า
พอลูกนี้พี่กะลาเองเนี่ยยกมาแล้วมันห่างเน็ตครับ พอห่างเน็ตปุ๊บเนี่ยมีผลให้เห็นเลยไหมครับ
หก
อ่า
สี่
เจ้าตัวเลือกยากครับ
เอาละครับ ตอนนี้แต้มเดียวไปอีกสองแต้มครับหกต่อสี่ครับสำหรับวัดซันแบ็คครับกาลาเบียนมาครับขึ้นมาเหยียบลูกนี้ไปโอ้โหเหมือนจะเกี่ยวได้ครับแต่ลูกจังหวะนี้ครับมันเด้งหนีตัวออกไปไกลครับคะแนนของกาลาคัมพีแอร์ครับ
คัมพีแอร์ได้แต้ม
นักตะกร้อจากเมียนมาครับไล่ขึ้นมาครับ
เนี่ยคือถ้าสังเกตดีๆนะครับเวลาเขาจะเหยียบเนี่ย
ห้าหก
นิ้วเท้าเขาจะเริ่มกางออกแล้วเหมือนมีงุ้มนี่คือเหตุผลที่ต้องถอดรองเท้าเลยครับ
แล้วลากเข้าหน้าเน็ตมาลูกนี้ครับวัตซันแบ็กครับ โอ้โหยังแข็งแรงเหมือนเดิมครับ
ป่าโต้งได้แต้ม
อย่างที่คุณอาบอกนะว่าหลังๆเขาเริ่มไปวิ่งด้วยเนี่ยทำให้สภาพร่างกายดีขึ้นเยอะเลยนะ
คือเนื่องด้วย เมียนมาเองเนี่ย ใช่ครับ ดีดีครับพี่วัดแกวิ่งวิ่งมาราธอนด้วยนะครับ
ครับ
เอาละครับ
เป็นเป็นมินิใช่ไหมครับ
เจ็ด
แต่แต่ก็ต้องดูในเกมระยะยาวนะครับว่าวัดซันแบ็คครับแรงใจยังดีหรือไม่ครับ
ห้า
ว่าใช้แรงเยอะครับในการเล่นลูกซันแบ็คครับเอาละครับกาลาเมียนมาครับขับพีแอร์เหยียบลูกนี้
โอ้โหเหยียบไปข้างหลังครับ
โอ้ได้แต้มครับ
สวยครับ
คัมพีแอร์ได้แต้ม
พี่วัดพยายามจะยกบอกว่าออกหรือเปล่าครับลูกเมื่อสักครู่นี้
แต่ว่าไม่ได้มีการขอ
แต่ทางกับ
challenge นะครับ
ไม่ได้มีการขอ challenge ครับ มาดูที่จังหวะเกมเสิร์ฟ ของ กาลาเมียนมาครับ
หก เจ็ด
หกต่อเจ็ด แล้วเสิร์ฟหยอดหน้าซ้ายครับพี่วัด อย่างสไลด์เก็บเข้ามาได้แล้วลูกนี้ก็เรียบร้อยดีครับ จังหวะขึ้นทำที่จุดนัดพบที่เสาด้านซ้ายครับ
ป่าตรงได้แต้ม
ครับ
นาวินเป็นเสาด้านขวาใช่ไหมครับ แต่พี่วัดซันแบ็กนี่เตะเป็นเสาด้านซ้ายครับ
โอ้ถือว่าลูกนี้ครับใช้น้ำหนักในการขึ้นฟาดครับทำได้สวยงามจริงๆครับ
แปดหก
นำอยู่สองคะแนนนะครับสำหรับวัดซันแบ็คครับวัชรินทร์เคนอนันต์เสิร์ฟลูกนี้มาจะเปิดไม่ได้โอ้โห
โอ้โหเสิร์ฟหลุดครับ
ป่าตรงได้แต้ม
ทีหลุดครับลูกนี้ครับของกาลาเบียนมาครับ เอาละครับทีมคัมพีแอร์ครับ
จังหวะนี้มันเห็นได้ชัดเลยนะว่ารับไม่เต็มเท้าครับ
ครับ
อาจจะเป็นเพราะไม่มีรองเท้าหรือเปล่า
เก้าหก
เก้าต่อหกครับ มาขวามาเปิดหนึ่งแล้วโอ้โห
ป่าตรงได้แต้ม
เหมือนจะมีลื่นครับจังหวะ ตามเล่นลูกเมื่อสักครู่นี้ของพี่กะลาครับ
โอ้โหจังหวะนี้ครับแต้มของทางด้านวัชรินทร์เคนอนันต์ครับทีมป่าโต้งครับหนีออกไปอีกสี่แต้มแล้วครับ
สิบ หก
สิบต่อหกครับ ลูกเสิร์ฟครับของวัดซันแบ็กมาจะเก็บไว้ได้ครับเอาละครับต้องเล่นลอยแล้วครับลูกนี้เรียบ
โอ้โหนี่ครับ
จริงๆครับ
คัมพีร์ได้แต้ม
ไม่พลาดครับน้องอา
คือที่จังหวะ เล่นลูกสองเนี่ยถ้าลูกเข้าถึงหน้าหน้าเน็ตเนี่ยแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะจังหวะลูกเหยียบของพี่กะลานะครับแต่ว่าถ้าลูกห่างเน็ตเนี่ยปัญหาตลอดเลยนะครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าลูกมันค่อนข้างจะเล่นยากนะถ้าไกลนะครับ
เจ็ด สิบ
สกอร์เจ็ดต่อสิบครับตามอยู่สามแต้ม แล้วเจาะสายสุดพิวัฒน์มีอาการครับ ยังได้อยู่ครับลูกนี้โอ้โห
เอาละ
ลูกนี้
คัมพีร์ได้
ครับ
ต้องยอมหัวจิตหัวใจเขาจริงๆนะ
แต้ม
ครับเป็นเรื่องเลยครับตอนนี้ครับ มาบ้างครับแต้มของกาลาเบียนมาครับทีมคัมพีแอร์ครับ
แปดสิบ
จังหวะการเสิร์ฟครับของกาลาครับ แปดต่อสิบนะครับลูกนี้ก็พีคเนสโอ้โห
โอ้โหนี่ครับ
เอ้า
โอ้โหพี่วัด
ลูกนี้ได้เฉยโอ้โห
คัมพีร์ได้แต้ม
เอาแล้วครับ
โอ้โห
เนี่ยความพยายามของพี่วัดนี่เต็มร้อยให้เห็นตั้งแต่แมตช์แรกเลยนะครับที่ลงการแข่งขันวันนี้นะครับ
สุดยอดจริงๆครับ
ดูนะครับลูกเมื่อสักครู่นี้พลิกเน็ตไปแล้วนะครับแต่เจ้าตัวไม่ยอมครับ ใช้หลังเท้าตักขึ้นมาจนได้ครับแต่ว่าตามมาเล่นลูกที่สามไม่ไหวกลัวจะ over net เลยครับก็เลยไม่กล้าตามไป
เก้า สิบ
เก้าต่อสิบครับ
เก้าต่อสิบครับ แล้วหน้าขวาครับ เปิดเข้ามาที่จุดนัดพบแล้วก็ยังแข็งแรงเหมือนเดิมครับพี่วัด
สิบเอ็ดต่อเก้านะครับเป็น Technical Time Out นะครับ
ป่าตรงได้แต้ม นักกีฬาเส้นหลังครับ
มีคุณผู้ชมถามมาถึงผลคู่แรกนะครับสะพานแพงนะครับ
เปลี่ยนแดนครับ
ชนะ เค บี พี ไป ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบสอง นะครับ ส่วนคู่นี้คือคู่ชิงที่สองนะครับ เดี๋ยวต้องดูว่าใครจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ตอนนี้สะพานแพงเก่งไปรอแล้วนะ
บ้านมะขามยืนรออยู่แล้วครับ
อ่าครับผม
เรียกได้ว่ามาแรงแซงทางโค้งเลยนะน้องเก่งนะครับ
นักกีฬาพักครับหนึ่งนาที
ตามมาตลอดทั้งเกมครับ
ส่วนผู้แพ้ก็จะไปชิงอันดับสามนะครับ
ใช่ครับสำหรับเคบีพี
ก็แฟนๆที่รับชมครับทางสื่อออนไลน์ครับทาง Facebook Live ไทยพี
ครับ
บี เอส รวมถึง YouTube Channel นะครับก็ แชร์หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ออกไปด้วยนะครับในการถ่ายทอดสดครับส่วนแฟนๆที่จะส่งข้อความนะครับมาทาง หน้าสถานีนะครับที่กำลังถ่ายทอดสดอยู่นะครับก็ add ไลน์ไปที่ไทย พี บี เอส ได้นะครับ
ก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับมีหลายๆเหลี่ยมที่คนอยากเห็นนะครับมีเหลี่ยมเข่าก็มีนะครับเหลี่ยมหัวอย่างเดียวก็มีนะครับ อยากดู เหลี่ยมไหนส่งมาบอกแล้วกันนะครับหรือว่าอยากให้คู่ไหนมารีแมตช์ส่งมาพูดคุยกันได้นะ
อ่า เพราะว่ามันมีหลายๆคู่ที่สูสีคู่คี่มากๆเลยนะครับมีแฟนๆอยากดูอีกนะครับว่าเอ้ยถ้าเจออีกสักครั้งหนึ่งเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ
ใช่ครับบางคนอยากดูต่ออ่ะ ครับก็ส่งเข้ามาได้นะว่าคุณผู้ชมอยากอยากดูคู่ไหนรีแมตช์เพิ่มเติมนะครับ
ครับผมเรามาดูข้อความครับทางไลน์ไทย พี บี เอส บ้างครับบอกว่า เอฟ ซี พี่วัดซันแบ็คครับอ่าคุณเปครับ
ครับผมมี คุณผู้ชมถามว่าคู่ผสมมีแข่งไหมสัปดาห์หน้านะครับเป็นคู่ผสมหญิงเสิร์ฟข้ามครับ
วันนี้ผมดูคอมเมนต์ทาง Facebook เนี่ย ถือว่าเพื่อนบ้านให้ความสำคัญพอสมควรนะ
หมดเวลาพักครับ
โอ้เยอะมากเลยนะครับ
ครับ เยอะเลยนะครับผม
นักกีฬาลงสนาม
มาครับต่อกันในครึ่งหลังนะครับ
พร้อม
มาดูจังหวะเกมเสิร์ฟของพี่วัตสันแบ็คครับสิบเอ็ดต่อเก้า
สิบเอ็ด เก้า
ครับ แล้วลากไหลเข้าหน้าเน็ตมาลูกนี้โอ้โหเหยียบหลอกหน้าเท้าครับพี่กะลาสวยไหม
คำ
พี่ปามี่
สวยมากครับ
พีแอร์ได้แต้ม
ถือว่าสวยงามทีเดียวครับลูกนี้ครับลากมาแล้วก็เหยียบหนีตัวของทางด้านวัดซันแบ็คครับ
แล้วเป็นสไตล์การเล่นที่เราก็ไม่ค่อยเห็นเนอะอย่างที่พี่อาบอกอะว่าจากเมียนมาเนี่ยเขาจะเปิดด้วยหัวจังหวะที่สอง
ใช่ครับน้อยน้อยครับ ใช่ครับรอยที่สองครับ
เอาละครับตอนนี้ครับตามหลังแค่แต้มเดียวนะครับเอออะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับแต้มไหลนะครับ
สิบสิบเอ็ด
rally point ครับ สิบต่อสิบเอ็ดครับโอ้โหเสิร์ฟลูกนี้มีลองแล้วก็
ออกครับ
ป่าโต้งได้แต้ม
เป็นคะแนนของป๋าโต้งครับในช็อตนี้ครับ ต้องบอกว่านิดเดียวครับลูกเสิร์ฟ
จังหวะเสิร์ฟเมื่อสักครู่นี้ถือว่าทำได้ดีมากเลยจังหวะหลอกหน้าเท้าของกะลานะครับ
ครับ
แต่ว่าลูกนี้มันออกหลังไปนิดเดียวเท่านั้นครับ
สิบสองสิบ
สิบสองต่อสิบ ครับนำอยู่สองแต้มครับ เกมเสิร์ฟลูกนี้แล้วเจาะมาที่หน้าซ้ายครับเปิดหนึ่งลากเข้าหน้าเน็ตมาแบบนี้ก็อย่างที่ผมบอกแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเลยครับ
คำพีแอร์ได้แต้ม
ใช่ครับถือว่าจังหวะเหยียบครับของกาลาเมียนมาครับ
ครับ
ทำได้ดีทีเดียวครับโอ้คุณป๊อปเห็นจังหวะขึ้นทำของ กาลาแล้วเป็นไง
โอ้ขยะผมว่าเข้าไปโอ้โหกลัวเลยครับ
สิบเอ็ด
ง้างมาแต่ไกลขนาดนี้
สิบสอง
เอาละครับจังหวะซันแบ็คครับของเจ้าวัดครับก็ไม่มีพลาดเหมือนกันครับ
ป่าโต้งได้แต้ม
ขาโต้งได้คะแนนครับ
แข็งแรงมากๆทั้งจังหวะที่หนึ่ง สองและสามครับพี่วัตซันแบ็ก เปิดลูกนี้ได้เปรียบ
สภาพร่างกายเขามาดีมากเลย
ใช่ครับใช่ครับ เป็นลูกซันแบ็กที่เด็ดขาดมากๆเลยครับ
สิบสามสิบเอ็ด
สิบสามต่อสิบเอ็ดครับจังหวะเกมเสิร์ฟลูกนี้
กติกาวันนี้ไม่มีบล็อกนะครับ
วางหน้าขวามาครับไหลเข้าหน้าเน็ตมาแบบนี้โอ้โห
ว่าเสียดายครับ
คำพีแอร์ได้แต้ม
คือสังเกตดูจังหวะเหยียบพี่กะลาเมื่อสักครู่นะครับ
ครับ
เจ้าตัวเองก็ไม่กล้าจะเอื้อมเท้าเต็มกลัวจะโอเวอร์เน็ตนะครับ
ครับ
คือเหยียบก็ยังยั้งไว้หน่อยนะครับดูนะครับ
แม่วัดซันแบ็กครับพยายามที่จะเกี่ยวมาครับดีครับภาพช้าครับเสียได้แล้วครับเจ้าตัว
สิบสอง สิบสาม
ตามหลังแค่แต้มเดียวครับกาลาเบียนมาครับสิบสองต่อสิบสามครับยอดครับลูกนี้เก็บไว้ได้โอ้โหหลุดครับจะแก้เก็บได้อยู่วัดซันแบ็กเกี่ยวไปโอ้
โอ้ยอมเลยครับ
ยเกี่ยวได้ครับลูกนี้เกี่ยวลูกนี้พลิกเน็ตครับ
โอ้โห
โอ้โห
ลูกนี้ต้องยอมเลยพลิกเน็ตแบบ
คัมพีแอร์ได้
ใช่ครับ
นี้
แต้ม
สุดเหลือเกินครับ
โอ้โห
นี่ครับกาลาเบียนมาครับ
เมื่อกี้พี่วัดมาเปิดแถวเราแล้วนี่ใจเต้นเลยนะ
โอ้โห
สองสามจังหวะเลยครับผมจำไม่ถูกเลยว่าจะชมจังหวะไหนดีนะครับ
ครับ
ทั้งจังหวะเกมแก้ไขไปเตะของพี่วัดแล้วพี่กาลาดันเกี่ยวมาแต่มาเหยียบพลิกเน็ตออกอีก
สิบสาม
ครับ
โอ้โห
เท่า
เป็นแต้มที่สวยมากนะ
สิบสามเท่าครับ เกมเสิร์ฟลูกนี้ครับ แล้วไปที่หน้าซ้ายครับเปิดขึ้นมาที่หัวเสาจุดนัดพบครับ แล้วก็ยังหนักหน่วงรุนแรงครับสำหรับเกมทำของวัตซันแบ็กครับ
ป่าโต้งได้แต้ม
เอาละครับสำหรับวัดซันแบงค์นี้ยังไม่ยอมให้กาลาเมียนมาครับขึ้นนำครับ
ครับ
เอ้ยยังรักษาแต้มครับนำอยู่ครับสำหรับ วัชรินทร์เคนอนันต์ครับทีมป่าโต้งครับ
สิบสี่สิบสาม
ดูจังหวะการเสิร์ฟครับ จังหวะเสิร์ฟไปลูกนี้จะเก็บไว้ได้ครับนาเด็ดลูกเจียบลูกนี้โอ้โหหนีตัวของวัดซันแบงค์ครับได้แค่ป้องกันด้วยสายตาครับสำหรับเจ้าวัดครับ
คัมพีแอร์ได้แต้ม
สมกับเป็นลูกถนัดของเจ้าตัวจริงๆนะพี่กะลานะครับ
ครับ
จังหวะยกเข้ามาแล้วถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใกล้เน็ตมากนะแต่ดูแล้วยกแล้วหลอกเลยนะครับ กระโดดเหยียบขึ้นมาเหมือนจะออกหน้าซ้ายนะแต่เจ้าตัวสะบัดออกหน้าขวาเลยนะครับ เอาละครับมาดูจังหวะเกมเสิร์ฟครับ
สิบสี่ เท่า
สิบสี่เท่าครับ เกมเสิร์ฟลูกนี้ เจาะหน้าซ้ายพี่วัตซันแบ็กครับ ลากเข้ามาแล้วยังไงครับพลิกตัวโอ้ เลือกไม่ได้ว่าใช้อาวุธไหนดีครับลูกเมื่อสักครู่นี้
ป่าโต้งได้แต้ม
ครับ
โอ้แต่
ยังดีที่ตัดสินใจได้นะครับ
เออแต่จังหวะนี้ต้อง ชื่นชมนะเจ้าวัดนะเหมือนแบบลูกมันอยู่กลางคอร์ตแล้วนะครับ คือเจ้าตัวแบบบังคับทิศทางยากเลยครับในลูกซันแบ็กลูกนี้ครับแต่ว่า
คือลูกทำหลากหลายเลือกเลือก
ยัง
สิบห้า
ใช้ไม่ถูกนะครับ
เออยังได้ครับ
สิบสี่
นำอยู่หนึ่งแต้มครับสิบห้าต่อสิบสี่ครับทีมป่าโต้งครับวัชรินทร์เคนอนันต์เสิร์ฟติดตาข่ายครับ
โอ้ยเสมอเลยครับ
เป็น เออ
คัมพีแอร์ได้แต้ม
โอ้โห
น่าจะเป็นการเสียเกมเสิร์ฟแรกของพี่วัดหรือเปล่าครับ
ครับ
ถือว่าเป็นนักกีฬาที่เสิร์ฟชัวร์คนหนึ่งในรายการนี้เลยนะพี่วัดซันแบ็กนะครับ เดี๋ยวมาดูทีเด็ดลูกเสิร์ฟ
ห้าเท่านะครับ
สิบห้า
จากเมียนมาบ้างครับ
เสิร์ฟดีมากนะพี่
เท่า
สิบห้าเท่าครับ
กะลาเนี่ย
แล้วมาหน้าขวาครับพี่วัด เปิดไหลเข้าหน้า เน็ตไปโอ
โอ้ยยังหยอดครับ
้เปลี่ยนจังหวะครับ
คัมพีแอร์ได้แต้ม
เอาละครับเกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้ครับการาเมียนมาครับ ทีมครับ พี แอร์ ครับกลับมานำครับครั้งแรกเลยนะครับที่ขึ้นนำครับสำหรับกาลาเมียนมาครับในช่วงท้ายเกมครับของเกมการแข่งขันครับโอ้โห
จริงๆก็ต้องชมจังหวะการตัดสินใจหยอดของพี่วัดนะครับ
สิบหก
ใช่ครับคือคิดดีแล้วนะแต่
สิบห้า
ใช่ครับแต่น้ำหนักมันยังไม่พอครับ
ว่าเบาไปนิดเดียว
เอาละครับสิบหกต่อสิบห้าครับกาลาเมียนมาครับลงออกลูกเสิร์ฟลูกนี้ยังเก็บไม่ได้ครับเจ้าวัดหน้าเด็ดลูกนี้โอเกี่ยวได้ครับกาลาเมียนมาเดียวไปไหมลูกจอดลูกนี้ได้คะแนนครับโอ้โหสุดยอดครับ
โอ้โห
คำพีแอได้แต้ม
สองนิ้วเลยครับกาลาเมียนมาครับครับพีแอร์ครับ
เจ้าตัวถึงกับออก action ชัดเจนเลยครับพี่กะลาครับจังหวะนี้เกี่ยวลูกทำ ของพี่วัดซันแบ็กได้ครับด้วยเท้าที่ไม่ใส่รองเท้าซะด้วยครับดูครับแล้วก็หยอด
ครับ
สิบเจ็ด
ลงไปนิ่มๆเลยครับ
สิบห้า
สิบเจ็ดต่อสิบห้าครับ
พลิกขึ้นนำสองแต้มครับ
จังหวะเกมเสิร์ฟลูกนี้ครับแล้วหยอดหน้าขวา
คำพีแอได้แต้ม
ลงสวยด้วยครับ
โอ้โหแล้วลงด้วยครับ
ลูกนี้ดีมากครับ
คือที่ผมเงียบไม่ใช่อะไรผมไม่รู้ออกหรือลงต้องรอ ท่านอาจารย์นะครับ
โอ้โห
ตัดสินลูกเมื่อสักครู่นี้ครับ
ลูกหยอดครับ
แล้วหยอด
มาหนีห่างไปอีกสามคะแนนครับในช่วงท้ายเกมครับของเกมการแข่งขันครับ
คือ
สิบแปด
เป็นลูกหยอดที่ไม่ได้เลียดเน็ตนะแต่ว่าสั้นมากๆนะคือ
สิบห้า
ใช่ครับ
ติดเน็ตมากๆเลยนะครับ
เอาละครับสิบแปดต่อสิบห้าครับกาลาเบียนมาครับเสิร์ฟมาครับวัดจะลำบากหรือไม่ครับลูกนี้โอ้ยยังล็อกได้แต้มไล่ขึ้นมาครับ
ป่าโต้งได้แต้ม
เอาเลยครับพี่วัดซันแบ็คครับ
สำหรับเจ้าวัด
ต้อง ออกเกมเสิร์ฟกดดันทางด้านของพี่กาลาให้ได้มากกว่านี้ครับ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยดูเหมือนเป็นพี่กาลานะที่ออกเกมเสิร์ฟกดดันพี่วัดได้มากกว่านะครับ
สิบหก สิบแปด
สิบหกต่อสิบแปดครับตามอยู่สองแต้มครับพี่วัด ตัดหน้าขวามาครับพี่กาลาลากด้วยหัวอีกแล้วครับแล้วเกี่ยวพี่วัดมีโอกาส
โอ้โหนิดเดียวเองครับ
โอ้โห
คือจังหวะนี้ครับเจ้าตัวครับพยายามที่จะแก้ไขด้วยเข่านะครับในช็อตที่สามครับ
คำพีแอได้แต้ม
ครับ
วัชรินทร์เพียรนันท์ครับโอ้เสียดายเลยครับนี่ครับดูนะครับดูภาพช้าครับเกี่ยวจังหวะแรกและจังหวะสองครับดันมาหน้าเน็ตครับและจังหวะที่สามเข่าแทงไปไม่ขึ้นเลยครับโอ้โหเป็นแต้มของกาลาเบียนมาครับ
สิบเก้าสิบหก
สิบเก้าสิบหกครับ
เอาละครับจะขึ้นแท่นได้หรือไม่ครับกาลาเบียนมาครับดูลูกเสิร์ฟลูกนี้โอ้ย
ป่าโต้งได้แต้ม
เป็นคะแนนของป่าโต้งครับ
ออกครับ
เอาเลยครับลูกเมื่อสักครู่นี้ออกครับ
สิบเจ็ด
ยังมีโอกาสอีกสองแต้มครับพี่วัดซันแบ็กสิบเจ็ดต่อสิบเก้า
สิบเก้า
โอ้โหแล้วก็ออกไปนิดเดียวเองนะ
ครับ นิดเดียวครับ
เสิร์ฟดีจริงๆครับ มาดูครับพี่วัดเสิร์ฟครับ
วางซ้ายเอาเลยครับลูก
เสียเสียครับ
เสียครับ
เอาเลยครับ ผู้เล่นโดนตะข่ายครับลูกนี้ครับจังหวะที่จะตาม
ป่าโต้งได้แต้ม
ขอ challenge ได้นะครับถ้าเกิดว่าอยากจะดูหรือว่ายังไงครับถ้าไม่มั่นใจครับ
เล่น
มองหน้าทีมงานครับสำหรับกาลา
น่าจะไม่มีอะไรเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ตะกร้อไม่ได้โดนตะข่ายนะครับ
สิบแปดสิบ
ครับ
อ๋อใช่ครับใช่ครับเจ้าตัวไป
เก้า
สิบแปดต่อสิบเก้าครับ
โดนตาข่ายด้วยครับ
หน้าขวามาครับขึ้นแท่นได้ไหมครับพี่กะลา
โอ้โหนี่นะครับขึ้นแท่นเลยครับยี่สิบต่อสิบ
โอ้โห แล้วหลอก
คำ
แปดครับ
หลอกหน้าเท้าได้เนียนจริงๆครับลูกนี้ครับ
พีแอได้แต้ม ในกีฬาสนามครับ
เอาละครับ ทีมครับพีแอร์ครับต้องการอีกคะแนนเดียวครับจะผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศครับกับทีมสะพานแพงครับ
กีฬาพัก
โอ้เป็น technical timeout ด้วยนะครับ คะแนนนี่สูสีอีกแล้วนะ โอ้โหรอบรองวันนี้นี่ทุกคู่นี่
ยี่สิบสิบแปดอีกแล้วครับ
ใช่ <laughs> เหมือนเมื่อกี้เลยเนาะ
<laughs> แต้มนี้แต้มนี้อีกแล้วครับ
เหมือนเหมือนเรา replay score หรือเปล่าครับ
วันนี้แทบไปทุกคู่เลยเพราะยี่สิบสิบแปดเนี่ย
นี่ครับดูครับทางทีมคัมพีแอร์นี่ต้องมาติวพี่กัลลาจากเมียนมาแล้วครับ
ก็ถือว่าเป็นนักกีฬาที่ออกเกมเสิร์ฟได้ดีมากๆนะครับ
แหม
โอ้ดีมากครับ
ทั้งๆที่ไม่ใส่รองเท้านะครับ
แล้วต้องบอกว่าจริงๆแล้วเป็นความถนัดของเขาอยู่แล้วด้วยนะที่เขาไม่ใส่รองเท้าอะครับ
ใช่ครับใช่ครับ เพราะว่าเมียนมาเองเนี่ยที่ประเทศเขาเนี่ยส่วนมากจะเล่นเป็นสนามดินนะครับ
หมดเวลาพักครับ
ครับผม
แล้วก็ ส่วนมากไม่ใส่สองสองข้างเลยด้วยซ้ำนะครับ
กีฬาเข้าที่
แต่พอมาเมืองไทยก็ยังใส่ข้างนึงแหละ
เพราะว่ามันเป็นพื้นปูนนะครับส่วนมากสนามที่ไทยนะครับ
ใช่ครับ
เอาละครับเรามาดูแต้มนี้ครับเกมไม่เกมครับหรือว่าจะเป็นวัดซันแบ็คครับยังได้คะแนนไล่ขึ้นมาครับ
อีกแต้มเดียวเกม ยี่สิบสิบแปด
ยี่สิบต่อสิบแปดแต้มครับกาลาเมียนมาครับเสิร์ฟจี้มาใส่วัดเลยครับลากไปได้เน็ตไกลไปหรือเปล่าจังหวะนี้โอ้เกี่ยวได้แต่ไม่ทันครับ
โอ้โหนี่แหละครับ ค่อยๆขยับขึ้นมาครับ
ขาตรงได้แต้ม
ถือว่ายังตัดสินใจเด็ดขาดในจังหวะเกม
เอาละครับ
time ลูกนี้ของพี่วัดเลยครับถึงแม้ว่าลูกจะไม่ถึงกับหน้าเน็ตมากนะครับแต่เจ้าตัวก็ตัดสินใจใส่เต็มร้อยนะครับจังหวะนี้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวมาดูครับว่าการออกเกมเสิร์ฟ ที่เป็น match point ของพี่กาลาเนี่ยพี่วัดจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับ
สิบเก้ายี่สิบ
สิบเก้าต่อยี่สิบครับ match point พี่กาลาแล้วตัดหยอดซ้าย โอ้โหแล้วก็เรียบร้อยดีครับ
โอ้นี่แหละครับ
คัมพีแอร์ได้แต้ม
เป็น
โอ้
ยี่สิบเอ็ด
ชัยชนะจากเพื่อนบ้านเมียนมาครับ
สิบเก้าเกม
โอ้โหครับ วัดซันแบ็คครับนำมาอยู่ดีๆครับช่วงท้ายเกมครับโดนกาลาแซงนำยาวเลยครับแล้วก็แพ้ไปครับกาลาเมียนมา
สรุปผลการแข่งขันนะครับ คัมพีแอร์ชนะด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ดสิบเก้า
ใช่ครับ
เอาชนะวัดซันแบ็คไป
คือต้องชมว่าตัวแปรเนี่ยไปอยู่ที่ลูกเสิร์ฟจริงๆนะครับ
จบการแข่งขันครับ
โอ้ใช่ อันนี้ที่เด็ดที่ขาดอยู่ที่ลูกเสิร์ฟของพี่กาลาเลยนะครับ
อันนี้อันนี้ลูกเสิร์ฟจริงๆเลยนะครับพี่กลาแกเสิร์ฟ speed ลูกเสิร์ฟแกออกลูกเสิร์ฟได้ดีในช่วงท้ายเกมนะครับ
เราได้แต้มจากลูกเสิร์ฟมาเยอะมากๆนะครับทำให้พี่วัดเนี่ย